ทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มจากจุดเล็กๆเสมอ ตั้งแต่บ้านที่คุณอยู่ ไปจนถึงสภาพแวดล้อมที่คุณมี จากการร่วมมือสู่การสร้างเมือง ผ่านการมีส่วนร่วมในการออกแบบและวางผังเมืองของประชาชน เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี เพื่อพื้นที่ที่เข้าถึงทุกโอกาส เพื่อความสุขของทุกคนในสังคม สิ่งสำคัญของการวางและจัดทำผังเมืองรวม ต้องสอดคล้องกับความต้องการของประชาชน โดยการให้ประชาชนและผู้ที่มีส่วนได้เสียในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการวางและจัดทำผังเมือง ตามพระราชบัญญัติการผังเมือง พุทธศักราช 2562 แบ่งเป็น 8 ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 การสำรวจกำหนดเขตผัง วิเคราะห์ และจัดทำร่างผังเมืองรวม เป็นการดำเนินการตามมาตรา 23 กำหนดให้กรมโยธาธิการและผังเมือง แจ้งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทราบก่อนวางและจัดทำผังเมือง ซึ่งในขั้นตอนนี้มีการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็น ก่อนจัดทำร่างผังเมืองรวมครั้งที่ 1 เพื่อรับฟังปัญหา ศักยภาพ ข้อจำกัด ความต้องการของประชาชนในพื้นที่ เพื่อจัดทำผังแนวคิด หลังจากนั้นมีการจัดการประชุมรับฟังความคิดเห็นก่อนการจัดทำร่างผังเมืองรวมครั้งที่ 2 เป็นการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนต่อร่างผังแนวคิด ผังร่าง พร้อมข้อกำหนดการใช้ประโยชน์ที่ดิน และบัญชีท้ายข้อกำหนด ซึ่งในขั้นตอนนี้ ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ในการมีส่วนร่วมและเสนอความคิดเห็นรวมถึงแนวทางต่างๆ เพื่อนำมาจัดทำร่างผังเมืองรวมตามที่ได้กำหนดไว้ในมาตรา 22 อย่างครบถ้วนและเหมาะสม ขั้นตอนที่ 2 การประชุมเพื่อพิจารณาร่างผังเมืองรวม ขั้นตอนนี้เป็นการประชุมพิจารณาให้ความเห็นของกรมโยธาธิการและผังเมือง เพื่อให้การวางผังเมืองรวมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ถูกต้องตามหลักวิชาการผังเมือง ขั้นตอนที่ 3 การประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชน เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญที่ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการประชุม เพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะกรรมการผังเมืองกำหนดตามมาตรา 9 โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกท่าน หรือผู้มีส่วนได้เสีย สามารถเข้าร่วมแสดงความคิดเห็นในการประชุมรับฟังความคิดเห็นในขั้นตอนที่ 3 หรือยื่นหนังสือแสดงความคิดเห็นภายในระยะเวลาที่กำหนด จึงมีสิทธิ์ยื่นคำร้องในขั้นตอนที่ 5 ได้ และหากประชาชนหรือผู้มีส่วนได้เสียไม่ได้ยื่นหนังสือแสดงความคิดเห็นในระยะเวลาที่กำหนดในขั้นตอนที่ 3 จะมีสิทธิ์ยื่นคำร้องในขั้นตอนที่ 5 ได้ เฉพาะในส่วนข้อกำหนดที่เป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะเท่านั้น ในขั้นตอนนี้จะสะท้อนความต้องการและปัญหาจริงจากประชาชน รวมถึงการสร้างความยั่งยืนในการพัฒนาเมืองโดยประชาชนเอง ขั้นตอนที่ 4 การประชุมคณะกรรมการผังเมือง เป็นการดำเนินการตามมาตรา 26 กำหนดให้ผังเมืองรวมที่กรมโยธาธิการและผังเมืองวางและจัดทำเสนอคณะกรรมการผังเมืองพิจารณาให้ความเห็นชอบ ขั้นตอนที่ 5 การปิดประกาศพร้อมข้อกำหนด 90 วัน ขั้นตอนนี้เป็นการดำเนินการตามมาตรา 29 กำหนดให้ผังเมืองรวมที่คณะกรรมการผังเมืองพิจารณาให้ความเห็นชอบแล้ว ให้เผยแพร่และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 90 วัน นับตั้งแต่วันปิดประกาศ ประชาชนมีโอกาสแสดงความคิดเห็น พร้อมเสนอแนะและยื่นคำร้องของผู้มีส่วนได้เสีย เป็นการรับฟังความต้องการของประชาชนในพื้นที่ทำให้เกิดกระบวนการพัฒนาเมืองได้อย่างเหมาะสม ขั้นตอนที่ 6 การรวบรวม ตรวจสอบ พิจารณาคำร้อง และแจ้งผลการพิจารณาคำร้อง ขั้นตอนนี้เป็นการดำเนินการตามมาตรา 30 และมาตรา 31 จะต้องดำเนินการรวบรวม ตรวจสอบ และพิจารณาคำร้อง พร้อมแจ้งผลการพิจารณาคำร้อง ให้แก่ผู้ยื่นคำร้องต่อไป ขั้นตอนที่ 7 การจัดทำเอกสารประกอบการยกร่างประกาศกระทรวงมหาดไทย ขั้นตอนนี้เป็นการดำเนินการจัดทำเอกสารประกอบการยกร่างประกาศกระทรวงมหาดไทย ขั้นตอนที่ 8 การเสนอคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบและประกาศในราชกิจจานุเบกษา ขั้นตอนนี้เป็นการเสนอคณะกรรมการพิจารณาร่างกฎหมายของกระทรวงมหาดไทย เพื่อให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาเห็นชอบ และส่งประกาศกระทรวงมหาดไทยไปประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่อไป การวางและจัดทำผังเมืองจึงเป็นช่วงเวลาสำคัญที่เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางของอนาคต ไม่เพียงแค่กำหนดว่าพื้นที่ไหนทำอะไรได้บ้าง แต่ยังสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ของเมืองในการเป็นที่อยู่อาศัย การทำงานและการเดินทาง การมีส่วนร่วมของประชาชนในกระบวนการวางและจัดทำผังเมืองจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในขั้นตอนที่ประชาชนสามารถมีส่วนร่วมได้ คือ ขั้นตอนที่ 1 การสำรวจ กำหนดเขตผัง วิเคราะห์ และจัดทำร่างผังเมืองรวม ขั้นตอนที่ 3 การประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชน และขั้นตอนที่ 5 การปิดประกาศพร้อมข้อกำหนด 90 วัน ร่วมมือกันสร้างอนาคตที่ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีคุณภาพ และนำไปสู่การพัฒนาในทุกด้านอย่างยั่งยืน กรมโยธาธิการและผังเมือง กระทรวงมหาดไทย